ฮัลโหล วันนี้ก็มาเจอกับปิง Roam2gether อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปิงก็จะมาแปลกตานิดนึงนะคะ วันนี้ปิงจะมารีวิวครีมลอกสิวเสี้ยนที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ปิงค้นพบนะคะ เวอร์มาก <laughs> คือบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ ปิงจ่ายเงินเองแล้วก็ใช้เอง แล้วคือได้ใช้มาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันดีมากนะคะ คือปิงเองนะคะเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสิว เพราะว่าเป็นคนหน้าค่อนข้างแห้งนะคะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนแล้วก็กระจุดด่างดำต่างๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยเห็นไหมทุกคน คือปิงเองเนี่ยเป็นคนที่มีกระนะคะ กระจุดด่างดำตรงนี้ แล้วก็ปิงจะมีสิวเสี้ยนตรงนี้เยอะมาก คือตรงนี้ให้ดูใกล้ๆ เห็นป้ามันจะเป็นแบบดำๆนะคะ เป็นจุดๆดำๆที่จมูก ยิ่งแบบถ้าข้างๆจมูกนี่คือเยอะมาก วันนี้คือหน้าสดมากไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าปิงก็เตรียมที่จะล้างหน้ามาลอกสิวเสี้ยนให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งเนื่องจากที่สิวเสี้ยนนะคะ เป็นอะไรที่ปิงคิดว่ารักษายากมาก ปิงทำมาหลายวิธีมากแล้วนะคะ คือเมื่อก่อนนะก็เคยใช้แผ่นลอกสิวเสี้ยน ครีมลอกสิวเสี้ยน หรือว่าแต่ก่อนหน้านี้มันจะมีออกมาเป็น stick นะคะ หรือเป็นแท่งที่ให้มาแบบเราถูๆแล้วแบบสิวเสี้ยนออกอะไรเงี้ย ปิงลองมาหมดแล้วนะคะ มันก็ยังไม่ออก คือมันก็มีออกบ้างแต่มันก็กลับมาใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะออกไม่ค่อยเยอะ แล้วปิงก็ไปเจอสิ่งนี้มานะคะก็คือครีมลอกสิวเสี้ยนของ Nakiz นะคะ Lively nose อันนี้ บอกเลยว่าปิงไม่ได้ได้สปอนเซอร์นะคะ คือจริงๆอ่ะปิงตั้งใจจะซื้อมาใช้เอง แล้วปิงใช้เสร็จแล้ว แล้วปิงรู้สึกว่ามันดีมากอ่ะ มันดีควรค่าแก่การบอกต่อนะคะ เพราะว่าสิวเสี้ยนปิงเป็นคนหายากมาก เป็นมานานมากแล้วนะคะ เคยเข้าคลินิกด้วย เข้าคลินิกเพื่อแบบไปกำจัดสิวเสี้ยนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปมันก็กลับมาอีก เราก็เลยเหมือนแบบวันนั้นก็เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยไปเจอตัวนี้มานะคะ แล้วก็เลยไปลองซื้อมาดู อันนี้ปิงซื้อที่ Eveandboy นะคะ ราคา 179 บาท เราจะมาลองใช้ให้ดูกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นครีมลอกสิวเสี้ยนที่มีสารสกัดจากชาเขียวนะคะ เป็น green tea ข้างหน้า นี่นะคะ คือเป็นสารสกัดจากชาเขียว แล้วเขาก็บอกว่า ผลิตภัณฑ์ลอกสิวเสี้ยนและไขมันอุดตันนะคะ ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและมลภาวะที่ฝังลึก ในกล่องนี้ก็จะมีตัวครีมนะคะ เป็นหลอดครีมเล็กๆแบบนี้ เป็นหลอดครีมอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกระดาษนะคะ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้ เพื่อที่เวลาเราทานี้เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษติดนะคะ แล้วเราจะได้ดึงออกได้ เราไปลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เขาบอกว่าวิธีใช้ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็ทาครีมไปที่จมูกและใบหน้านะคะ ก็คือจุดที่เรามีสิวเสี้ยน แล้วเราก็กระดาษอันนี้นะคะ แปะลงไปทับบนครีมของเราที่เราทาไปนะคะ แล้วเราก็จะรอ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็จะลอกกระดาษออก เราจะมาดูกันว่าทั้งตอทั้งรากทั้งโคนทั้งหมดนะคะ จะออกมาหรือเปล่า พูดเลยว่าตอนแรกที่ปิงใช้ครั้งแรกนี่คือแบบประทับใจมากอะตอนดึงออกมานี่คือแบบ สะใจที่แบบออกมาเยอะมาก แต่วันนี้เราไปดูกันว่าจะออกมาเยอะไหมนะคะ เราก็จะมาทาครีมลงไปบนจมูกของเรานะคะ ซึ่งปิงอ่ะเป็นคนที่มีสิวเสี้ยนที่จมูกเยอะมากที่สุดในใบหน้าแล้วนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ทาไปเลยนะคะ จะชอบทาไปหนาหน่อย เพื่อที่แบบเวลาดึงจะได้ออกแบบ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็เอากระดาษนะคะ ข้างในนี้เขาจะมีกระดาษมาให้ แต่ปิงรู้สึกว่ากระดาษแอบเล็กไปนิดนึง ติดลงไปเลยนะคะ นี่เห็นว่ากระดาษมันเล็กอะ <laughs> เศร้า คือปิงเป็นคนมีสันจมูกนะคะ ทำให้แบบเราจะใช้พื้นที่ในกระดาษค่อนข้างเยอะ เราก็จะ เอา กระดาษแผ่นเล็กนะคะ กระดาษเนี้ยมาฉีก เพื่อที่เราจะได้แปะไปข้างๆ ตรงนี้ที่มันแบบไม่ถึง ไปเราจะไปรอนะคะ 10-15 นาทีมาเจอกัน
15 minutes later.
15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราจะมาดึงออกกัน จะดึงแผ่นเล็กๆนี้ออกก่อนเนาะ อุ้ยขนาดแผ่นเล็กๆก็ยังออกเลย อันนี้แผ่นเล็กนะคะของเรา นี่แผ่นเล็กๆของเรานะคะ ก็ยังออกเลยนิดนึง เดี๋ยวเรามาดึงแผ่นใหญ่กัน เรานะคะ วิธีการดึงเราจะดึงย้อนกับรูขุมขนของเรานะคะ เราจะดึงฝั่งหนึ่งก่อน อุ้ยกระดาษขาดเลย คือเวลาเราดึงนะคะ ให้เราดึงย้อนรูขุมขน มันก็จะได้แบบ ออกได้ดีมากขึ้น
Wow.
อือหือ โอ้ my god คือออกเยอะมาก นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะคือบอกแล้วว่าอันนี้คือแบบสุดๆอะสุดๆของครีมลอกสิวเสี้ยน เห็นปะ คือแบบเป็นตอเลยอะอยากให้ทุกคนมาดู อุ้ย คือตอมันเยอะมาก คือดูจากแบบ แนวนอนอย่างเงี้ย คือเห็นเยอะมาก นี่ทุกคน คือเยอะมากจริงๆ ทุกคนเห็นตอไหมคะ ตอของสิวเสี้ยนปิงเองคือแบบเยอะจริงจังมาก นี่คือทุกคนมันเยอะมากแบบเป็นตอๆเลยนะคะเนี่ยดูจากแนวนอนได้เลยมันจะแบบเป็นแบบแหลมๆแหลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ยมันเยอะแบบ เห็นปะเห็นตอปะทุกคน เนี่ย คือเยอะมากจริงๆ ก็แนะนำให้ไปซื้อกันมาใช้ได้นะคะใครที่มีสิวเสี้ยนเยอะๆหรือว่ามีสิวเสี้ยนตามคางหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ทั้งใบหน้าเลยนะคะตรงไหนมีสิวเสี้ยนแล้วก็ทาแล้วก็กระดาษเนี่ยแปะลงไปได้เลยบอกเลยว่าใช้ดีคือปิงใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็เวลาใช้เราทาครีมจะมีกลิ่นแบบชาเขียวอ่อนๆด้วยอะไรเงี้ยหอมมากใช้ดีจริงๆใครเคยใช้แล้วมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนี้นะคะวันนี้ปิงก็ไปแล้วนะคะถ้าปิงเจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ใหม่นะคะใช้ดีจริงใช้กับหน้าปิงมาแล้วอย่าลืมกด subscribe Roam2gether ของปิงนะคะแล้วก็ปิงมีเพจแล้วก็มี IG ส่วนตัวนะคะสามารถไปตามกันได้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ปิงก็ไปแล้วบ๊ายบาย